โอ้เย่ สวัสดีเรามาเล่น เกม ปลอมตัวเป็นโจรขึ้นบ้านคนนะครับ อันนี้ในเกมนะครับอันนี้ในเกม วันนี้ว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ น่าจะมีเยอะอยู่นะครับไปดูบ้านหลังแรกหลังคาเขียวเลย go อ่ะ ไอ้พ่อหนุ่มนี้น่าจะให้เราไปปล้นมันมีกล่องสมบัติอยู่ข้างใน แล้วต้องเข้าไปเอาฉันต้องแน่ฉันต้องเข้าไปเอาแน่นอน อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก I am sorry นะครับผม นะตามเนื้อไปนะครับ ครับ วิ่ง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 เก็บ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  loot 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 ให้หมด loot ให้หมด loot ให้หมด loot ให้ loot ให้หมดเลย loot สิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดครับ มีอะไรโดหมดครับบ้านหลังนี้เขาจะไม่ให้เหลือ หมดเกลี้ยง ไปดีกว่าทุกคนเราต้องรีบหนีต้องรีบหนี โอเคผ่านแล้วบ้านหลังแรกเราก็ผ่านแล้ว มาดูบ้านเราได้อะไรกันหมด โอเค เราก็ผ่านเต็มประสิทธิภาพมากเลย โอเคครับไปด่านที่สองอะไรอะ
เลือกตัวละครเพื่อเริ่มเกมแน่นอนว่าต้องเลือกที่ชอบที่สุดสิ
อ้าวดูโฆษณา
โอ้โห เต้าหมูน่ารักจัง ต่อไปก็มาเลือกอุปกรณ์ให้เต้า
โอเคทุกคนเมื่อกี้มัน ไม่ดูโฆษณาไอ้นี่มันในเบอร์กดดูโฆษณาก็ขอโทษด้วยนะครับ ปะพูดมากละ ไปหลังที่สองเลยไปหลังที่สองหลังคาส้มนะครับผมไปเลย go มาแล้ว เราต้องเข้าไปบุกในบ้านมันจะมีโจรมีคุณยายนะครับผมคุณยายเฝ้าอยู่นะครับ มันจะเป็นกลองที่คุณยายเดินผ่านนะครับ เราก็จะเป็นโจรนะครับผม ไอตัว pickaxe ไอตัวนี้มันน่าจะเอาไปทุบกุญแจนะครับผม มาอันดับต่อไปเราต้องเดินก่อนเราต้องเดิน loot สวย วิ่งวิ่งไม่มี เราวิ่งมาของขวัญเลย ได้หีบสมบัติแน่นอน หีบสมบัติเราก็ได้หีบสมบัติมาแล้ว นี่เราก็เพื่อปิดประตูไปก่อนปิดประตูไปก่อนเลย ประตูไปทีนี้ก็วิ่งไป วิ่งทำไมอ่ะ ครับ ทีนี้เราก็เดินออกจากบ้านแบบชิวๆนะครับวิ่งดิครับเราเลย เรียบร้อยผ่านแล้วนะครับ1 นาทีกับอีก30 วิ นะครับผมไปด่านต่อไป เราจะผ่านยาวๆเลยไปครับผมบ้านหลังคาสีน้ำเงิน เราจะดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ข้างในมันมีหีบสมบัติอยู่ข้างในตรงห้องครัวกรุณาเข้าไป ทางออกไอ้ตรงนี้โอเคครับ โอเคแปลมั่วแปลมั่วไม่ต้องสงสัยครับผมแปลไม่ถูกหรอกแปลมั่ว โอเคโอเคเราจะเดินมาเอากล่องของขวัญเลย ปิดประตูปิดประตูสวย ทางออกก็อยู่ข้างหลังแต่ว่าผมยังไม่ได้โดของเลยสิ มันต้องไปโดของก่อน คุณยายเดินมา คุณยายเดินมานะครับผม เราก็ต้องหาทาง คุณยายแดงกระจกทำไมอะ ไปสิ เดี๋ยวผมขอรู้ของแป๊บ เก็บของเก็บของเก็บของสวย ที่หนึ่งครับอีกที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งที่หนึ่งเรียบร้อย ไปดิครับรอเลยละไปเลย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  เรียบร้อยนะโอ้ย เสียเวลาการไปรูดของนี่เว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ไปครับผมต่อเลย ไปหลังที่สี่ด่านนี้มันไม่ได้เต็ม ไม่เป็นไรครับทุกคน
ช็อปที่ Shopee Live สิลดทั้งวัน
โฆษณาอีกละ
แจกโค้ดลดเพิ่ม 50%ซื้อเลยที่
ตัดเลยแล้วกัน ตัดข้ามเลยเอาไม่ต้องตัดละไอ้จะตัดข้ามเลยเมื่อกี้ มา มันมีกล่องสมบัติอยู่ในบ้าน ตรงที่คุณยายเดินอยู่ตรงนั้น ต้องเข้าไปเอาสมบัติแล้วจะมียายแก่ตรงนี้ที่ยืนอยู่ตรงเตาแก๊ส กรุณาคุณเดินเข้าไปเบาๆแล้วกันนะ ประตูให้ด้วยครับปิดประตูให้ด้วยผมมีมารยาท เก็บ เปิดประตู รูดรูด อุ้ย วิ่ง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 รีบรูดรีบรูดครับ ยายไม่ขยับเลยเหรอ ยายขยับน้อยเอ๊ะไม่ขยับเว้ย อ้าวโอ้โหบ้านหลังนี้ก็ปล้นง่ายเกิน บ้านนี้ปล้นโคตรง่าย ไปกันดีกว่าทุกคน เราหนีกันนั้นดีกว่าเราจะหนีรอดหรือเปล่าถ้ามันรู้ถังแล้วมันจะจับเราอีกนะ เวลาโอเคถุงเต็มให้เต็มหน่อยเลย เรียบร้อยแล้วผ่านแบบเต็มเต็ม easy นะบ้านหลังคาเขียว ข้างในมีอะไรบ้างวะ มันมีสมบัติอยู่ที่ห้องนอนของผู้ชายคนหนึ่ง คุณต้องเข้าไปเอา ฉันจะพยายามเข้าไปแล้วกัน มีระวังด้วยแล้วกันมันมีคุณพ่อใหญ่เท่าตรงนั้นอยู่ตรงนั้นระวังด้วย ได้เลยครับ มันจะ ทำตามคำสั่ง ของคุณเองครับ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปตูนวิ่งไปตูนวิ่งวิ่งวิ่ง รูดรูดรูดวิ่ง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  วิ่งซิกแซกครับวิ่งซิกแซกครับมาห้องนี้โอเคครับ รูดของครับ มันมีครับผมมันเดินมาแล้วตาเท่าเดินมาแล้วครับผม มีตาเท่าเดินมารีดิ รีได้ไหม สวย ไปแล้วฟู ไปยาวยาวเลี้ยวเข้าห้อง เลี้ยวเข้าห้องรูดสมบัติรูดตุ๊กตา ดีครับผม รีบเดินรีบเดินเสียเวลาตรงนี้มาก รีบเดินไป เราไปกันดีกว่าครับ รถตรงนี้เปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมาไม่รู้แต่ผมไปแล้วจ้า เวลาไม่ได้โอ้โห ไม่เวลาไม่ได้เว้ยเอาไหมเอาไหม ไปหลังคาสีฟ้าบ้านสีเหลืองกันนะครับผม หลังที่เท่าไหร่โอ้โฆษณาละตัดเลย โอเคทุกคนเมื่อกี้โฆษณาเยอะจริงๆมันมีบ้านมันอยู่ข้างในเป็นกล่องสมบัติอยู่ข้างในแกต้องเข้าไปเอาให้ฉัน มันมีห้องล็อกด้วย แล้วต้องเรือเข้าไปโอเคฉันจะพยายามเข้าไปแล้วกันนะ มันอยู่ในตู้เซฟเหรอโอ้เชี่ยละ พี่ใจเย็นพี่ ละ มันไปยังอ่ะโอเคไปแล้ว ขอรูทหน่อยละกันนะครับ
What the?
ตายแน่นอนอ้าว ไอ้เหี้ย แม่งเลยโจรไร้คุณภาพ โจรโคตรไร้คุณภาพเลยเว้ย เจ็ดกี้ เราต้องเดินตามพ่อใหญ่นี้เข้าไปนะครับ ไปต้องเดินตามพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่นี่ทำยังไงเอ่ยเดี๋ยวดี แอบตรงนี้ ดีกว่าเว้ย ไปเดินไปเออ ไหว เบื่อ อ๋อต้องค่อยๆไปนะครับ ว้า บอกแล้วโจรมืออันหลุยนะครับผม โจรไร้คุณภาพไปดีกว่าบ๊ายบายครับผมขอบคุณให้ของนะครับไปแล้วโอ้เปิด เอฟเฟกต์เองครับผมนี่ผ่านแบบเต็ม 100% นะครับ ไปบ้านหลังน้อยกระต๊อบน้อยๆครับผมก็หลังคาเขียวนะครับมา หลังที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นี่คือบทบาทชิ้นหนึ่ง มันมีบ้านข้างใน จะมีกล่องสมบัติอยู่ข้างในแกเข้าไปเอาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันต้องพยายามเข้าไปแล้วกัน ฉันระวังด้วยแล้วกันกูไม่ระวัง กูเอามาแล้วกูจะหนีมึงเลย ไม่ต้องมาเป็นห่วงกู เฮ้ ครับผมมาเป็นโจรซะงั้นไปเจอผม อุตส่าห์แหกคุกมาต้องมารับใช้ข้างนอก ไอ้ชั่ว โโอ้ยเดี๋ยว อ่าฮ่าฮ่า อ่าฮ่าไม่เห็นฉันละสิฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าพอแล้ว ไม่ต้องมาพูดมากรำคาญ ประตูเปิด ครับ เดี๋ยวนะ What the สวยละโอ้เชียละไปแล้วไปแล้วโจรมืออ่ะ โจรกระโปงครับ เฮียนั่นก็จะไม่เห็น โอ้โห ไม่เต็มเลย นึกว่าจะไม่เห็นนะ มาไม่เป็นไรหลังน้อยหลังน้อย มา
เลือกตัวละครเพื่อเริ่มเกม แน่นอนว่าต้องเลือกที่ชอบที่สุดสิ
โอ้โหโฆษณาอีกแล้วน่าเบื่อ
โอ้โห
ข้ามเลยแล้วกันตัดครับ มาโอเคมาละมาละมันมีโจรสมบัติรอบเมื่อกี้แกทำได้เร็วมากชัวร์มากเกือบตายทั้งคู่ไม่เป็นไร อยู่ข้างในนั่นแหละไม่ต้องพากตามเนื้อเรื่องหรอกพากเองก็ได้เว้ย อันดับแรกเราต้องเปิดประตูลอดตีนตรงนี้ แล้วก็ลูดตีนตรงนี้ แล้วก็เดินอ้อมตรงนี้ แล้วก็เดินอ้อมด้านหลังมันมา ขายละ สวยละ สวยละตายตาย รอดเว้ย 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 ไปดิแกะ ไปไปไป ไม่มีอะไรลุ้นเลย ไปลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นแบบ speedrun speedrun เปิง เปิงเปิง แงก ปัง มาแล้วมาแล้ว ไอ้นั่นมาจับได้ก่อนรู้ทัน มาบ้านหลังน้อยๆบ้านหลังน้อยๆ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ นายเข้าไปมันมีกล่องสมบัติอยู่ข้างในก็จะไปเอาชั้นเดี๋ยวได้กูเอาให้ จ่ายมาด้วยค่าจ้าง 3,000 ล้าน ขอหายมาปนให้ นิสัยคนแย่ คนแย่ ชิบหายละ เก็บ เยอะปึ๊บแอบครับ ว่าทำไมมาห้องนี้เลย ไม่ต้องสนใจแก เร็ว โทร 9911 9911 9911 What the ไปแล้วไม่เต็มด้วย เอาของไม่เต็มแม่งเอ้ย ไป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 บ้านหลังคาเขียว
เลือกตัวละครเพื่อเริ่มเกม แน่นอนว่าต้องเลือกที่ชอบที่สุดสิ
โฆษณาอีกแล้วน่าเบื่อว่ะข้ามเหมือนเดิม มาทุกคนมาละมาละข้ามแป๊บเดียว มันเมพลุงคนไหนข้างหน่อยเราต้องเข้าไปเอาของให้มันนะครับ เลี้ยวซิกแซกครับผมซิกแซกปิดประตูเลี้ยวซิกขวาเดินขึ้นบนเลี้ยวซิกแซกเลี้ยวซิกแซกเลี้ยวซิกแซกรูดของ รีแป๊บไปนี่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  ไปดีกว่าครับทุกคน ทำไมประตูมันเปิดเลย มันไม่มีใครเปิดหรอกมีแต่ข้าที่ละเปิดเองนะครับ นี่ไงกุญแจ ด้านหลังก็เป็นตู้เฟฟ เด้อ ฮะเห็นได้ไงเห็นได้ไงก่อน มันเห็นได้ไง ไอ้ชา โกงละโกงละเนิบเนิบเลยเนิบเลยโกงละไม่ใช่ละตำรวจมันเห็นได้ไง เฮ้ย มันเห็นได้ไงก่อน What the มันเห็นได้ไงวะ อุตส่าห์เนียนแล้วนะเฮ้ย ที่นั่นเนี่ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เหลี่ยมเว้ยปะโนปะโถเอ้ย เนี่ยตำรวจเหลี่ยมว่า ตำรวจมันเหลี่ยม เออแม่งใส่เลย คึกคึก เออ ไปไปไป เติงนี่ไม่โดนไม่โดน แม่นั่นนั่นนั่นเติงเนี่ย วิธีพังประตูมา เติง เอฟเฟกครับเอฟเฟกครับเอฟเฟกพูดเองฮะ ไปไปบ้านหลังไอ้หลังคาแดงต่อครับผมบ้านหลังคาแดงนะครับมา โอ้โฆษณาอีกแล้วข้ามเหมือนเดิมอะ มาโอเคทุกคนเมื่อกี้โฆษณาแกต้องเข้าไปเอาของของฉันก็อยู่ข้างในนั้นเข้าใจไหมเจ้าโจรโอเคครับโอเคแล้วจะมีลัคกี้ติดดี เข้าไปตายแล้วมาให้ฉันนู่นนี่นี่คือคำสั่งจากหัวหน้า ฉันอุตส่าห์ไปเก็บแกมาเป็นโจรโจรแบบมึงขโมยของขึ้นบ้านคนเข้าใจไหม ครับครับครับ แงะแม่มเลย อ่ะ ไม่ออกครับไม่ออกครับไม่ยอมออก แก่แล้วนี่คนแก่ ผมเป็นโจร ที่มีสัจจะครับผม ผมไม่ทำร้ายคนแก่ครับ ผมมาแค่เอาของครับ เพราะผมโดนใช้ครับผม แล้วผมไม่ทำตามผมจะโดนหักคอให้หมากินนะครับ เราต้องมาทำให้มันนะครับ ผมเป็นโจรที่มีสัจจะที่สุด ผมเป็นโจรที่มีสัจจะ นี่สัจจะแล้วกูหนี เป็นยังไงบ้างผมเป็นโจรที่มีสัจจะไปทำร้ายคนแก่ ก็เป็นคนเชี่ยอยู่แล้ว ก็เป็นคนเชี่ยมากไปขโมยขึ้นบ้านคนอื่น ดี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 มา งั้นว่าก็จะจบแล้วละมั้งเหลืออีกสองหลังแกเขาเอากล่องของขวัญเหมือนฉันเหมือนเดิมเข้าใจไหมจะโจร ฉันจะพยายามไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ เข้าไปเลยไอ้กวิงไอ้สัก เอามีไอ้หมาด้วย ช่างแม่ม รูดของหมดไม่สนใคร ไม่สนใครไม่สนหมาไม่สนโลก รูดแบบ ไม่สนโลกแล้วหมามันก็ตามมาอีก โอ้เปิดประตูลัดแม่งเลย แค้นมันเลย ที่อะไรเนี่ยหมาเห่าชิบกายแล้วชิบกายแล้ว ชิบกายแล้วว้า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 ว ไปเหอะ ไปยังโอเคโอเค รอดรอดครับ ทำอะไรอะ เจอหน่อยนะครับ ผมเจอหน่อยนะครับ อะไร ยังอะ ไปไป บูบูบู ไปแล้วนี่เจ้าแกะ ไอ้แกะ ไปแล้ว นั่น นี่หลอกมาหลอกมา พอดีเว้ยโอ้ทำไมไม่ได้เต็มวะ เอาไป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 ด่านต่อไปด่านต่อไป โอเคน่าจะเป็นหลังคาเขียวแล้วก็น่าจะเป็นด่านสุดท้าย
เลือกตัวละครเพื่อเริ่มเกม แน่นอนว่าต้องเลือกที่ชอบที่สุดสิ
โอ้โฆษณาเยอะอย่างวะ ตามเหมือนเดิม
โอ้โห ตั้งหมูน่ารักจัง ต่อไปก็มาเลือกอุปกรณ์ให้ตั้งหมูกันเออ
โอ้ ยังติดลิขสิทธิ์ กูดูว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่า อ้าวไอ้นั่นมันอยู่ไหนเหี้ยมันล่องหน เหี้ยมันหัวเราะด้วยไอ้นี่ ไอ้ชนี่นึกว่าเจอกู ไอ้ชาติ ปั๊บ เดินเข้าไป ประตูเปิดแล้ว ใช่ประตูเปิดเอง ทำไมอ่ะ โอ้โหห้องเชี่ยอะไรเนี่ย ไปเถอะไปเถอะ สวยตามมันไป ตามไปไพ่ป๊อกเด้งไหมครับผมเอาไพ่ป๊อกเด้งสักตาไหมครับ ปึ๊บปัดปิดเราเปิดเราเปิดเราปิดครับผมนี่ร้อยเนียนเนียนมันเปิดเราปิดมันปิดเราเปิดนะครับผม โอเคโอ้แล้วตำรวจมายืนเหี้ยอะไรตรงประตูนี่ ไปซะ ไอ้หลวด ปลอดภัยไว้ดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน แมน แมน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 ไปปะ ตำรวจเฮงด้วย แมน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 ประตูเปิด ไปแล้วไปแล้วไปยาว อะไรครับผมเพิ่งคือ ปืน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  ปืนปืน ปืน ปืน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  รถแต่ง โอ้ไม่เต็มเตรียมตัดนาฬิกาอยากลองให้ มาทุกคนด่านสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคด่านสุดท้ายแล้ว แล้วก็โฆษณาอีกแล้ว โอเคครับมาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับทุกคนครับ เรามาปล้นบ้านไอ้นี่มันรวยซะแล้วไอ้ตัว คุณรู้จักไอ้คนนั้นปะไอ้คนที่มันจ้างเราอะ ไอ้ชานั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้ตัวที่มันคุยกับเรานั่นแหละไปแล้ว มันก็คือตัวนั้นนั่นแหละ เราต้องเอาของมันมันใช้เรา เป็นหนูล่อ มันใช้เราเป็นเหยื่อล่อเราต้องเอามันคืน เราต้องเอามันคืน เราต้องใส่มัน เราหยุด เก็บจุก เดี๋ยวเนี้ย ฮะ เราเต็บจุกใช่ไม่ได้
เลือกตัวละครเพื่อเริ่มเกมแน่นอนว่าต้องเลือก
อ้าวเรากดผิด โอเคทุกคน ช่วยละสเต็ปจูครับผม <laughs> สเต็ปจุกสเต็ปจูครับผมสเต็ปจุกสเต็ปจุกมาดิมาดิ มาดิ ไปแล้วครับผมไปก่อนนะครับ เจอกันครับพี่น้องได้ไปแค่พี่น้องอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า เริ่มรูทครับผม เหลือกล่องสมบัติแค่อันเดียวตรงนี้ ต้องวิ่งอ้อมมาตรงนี้ แล้วต้องวิ่งไป เรียบร้อย police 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 back police back police มา พ่อมาครับพ่อมา
What the?
สวย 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 สวยเลยผมขอดูวิดีโอนะครับผมขอดู
โอ้เกมนี้ทำออกมาอลังการมากนักปราชญ์
มันยากจัด ข้ามเหมือนเดิมขอตัดเหมือนเดิมอะ โอเค โอเคทุกคน โอเคทุกคนใช้เวลานี้ในการจุก ไปครับจุกออกเมื่อกี้ผมดูเสร็จแล้ววิดีโอ ไปครับผมจบโอเค เรียบร้อยจบครับผม จบแล้ว เรามาดูนี่กันดีกว่า ฉันออกมาได้แล้วสินะไอ้หัวหน้านั่นกล้าจับฉัน ไปโดนจับคุกไปซะ ได้ 75% เว้ย โอเคทุกคนถ้างั้นก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม แล้วต่อไป part หน้าผมน่าจะมาเล่นไอ้ด่านนี้ด่านที่2นี่ด่าน2ด่านแรกมันก็ผ่านมาละแต่ไม่เต็มนะครับผมเราจะไปด่านที่2น่าจะเป็นเกี่ยวอะไรไม่รู้น่าจะเป็นไอ้นี่มันเดินโง่ทั้งมั้ง โอเคถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย